สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 yin นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับแพทเม้งกาประกาศสิบป้ายอัคคีนะคะ แต่ถ้าว่าวันนี้ทีมงานอยู่ที่ตระกูลเอี้ยนนะคะ ด้วยความที่ว่าทีมงานครั้งที่แล้วทีมงานอัดคลิปทดสอบ5สีง่ายไปใช่ไหมทีนี้มันมีทดสอบ5สียากนะ โดยการรับที่ NPC ตัวเดิมเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ทีมงานก็จะลงแบบยากละกัน เฮ้ยเข้าร่วมเลย ทดสอบ5สียากก็ทำได้อาทิตย์ละครั้งเหมือนกันนะคะ อาศัยการทำลายเสา5ธาตุเพื่อเปิดค่ายกลทั้ง5เพื่อการทดสอบเฮ้ยอันนี้เปิดตัวต่างกันวิเฮ้ย โอเคเดี๋ยวทีมงานจะทำลายสักเสาหนึ่งก่อนละกันนะคะซึ่งแต่ละเสาก็ไม่ได้มีบอกไว้นะคะว่าเสาไหนเป็นเสาไหนเพราะฉะนั้นทีมงานก็จะเลือกอันที่ใกล้ที่สุดอพัว โอเคตอนนี้ทีมงานได้เป็นค่ายกลดินนะคะ ทำลายอีกเหรอไม่เห็นมีอะไรเกิดมาเลย เฮ้ยเก็บ2 stack งั้นก็พังให้หมดเลยแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละ ค่ายกล5ธาตุเปิดแล้วรับการทดสอบจากผู้อาวุโสค่ายกล โอ้โห อะไรเนี่ยถูกทำลายเป็นพิเศษเมื่อกำบังสำเร็จจะเพิ่มสถานะอาละวาดให้กับตน โหโหโห เมื่อโจมตีมีโอกาสหยดหมึกแผ่นดิน มีโอกาสทำให้เป้าหมายเลือดลมฟื้นฟูอัตโนมัติลง 1,000% นี่ไงติดแล้วเนี่ย เมื่อโจมตีมีโอกาสทำให้เป้าหมายเอาอันนั้นเดียวกันทุกครั้งที่ แม่นยำผู้เล่นมีโอกาส 2% ทำให้เป้าหมายสลบ โอ้โห เลือดลมฟื้นฟูอัตโนมัติลดลง 100% ร้ายกาจ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการตอบโต้บ้าง ยืมพลัง5ธาตุดินเดี๋ยว โอ้ย คือมอนมันเน้นไปทางควบคุมอ่ะ ผู้เล่นเห็นไอ้ข้างหลังทีมงานไหมคะที่มันมีอะไรโผล่ขึ้นมา อันนี้คือเราจะได้รับค่ายกล5ธาตุป้องกันการทำลายจาก ค่ายกลดินก็คือตอนนี้บอสเขามีอยู่เพราะฉะนั้นเราก็เลยเก็บบัฟนี้มาเพื่อให้มันสอดคล้องกันนะคะ แต่คือ monster มันโจมตีไอ้นี่มากเลยอะ มันโจมตีติด debuff สุดๆเลยอะ เฮ้ยคราวนี้สีแดงธาตุไฟธาตุไฟธาตุไฟ โอเค ได้รับสถานะร่างพยอง เจ็บแทน แต่ละบัฟนะคะมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรส่งผลอยู่ไม่กี่วินะคะผู้เล่นสามารถนี่ กลับไปกลับมาได้ เพลงโศกสวรรค์สร้าง ขอดูหน่อยสิ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โดนเผาช่วยด้วยโดนเผา ช่วยด้วยโดนเผา แล้วคือ โอ้โหดูมันวางไฟไว้ตรงที่ทีมงานจะเอาบัฟดูที่ โอ้ยดีนะเด้งเลือดทัน มีคนจะตายมีคนจะตายช่วยด้วยมีคนจะตาย เดี๋ยวขอกลับไปเอา buff ก่อนได้ไหม เอาจริงๆนะ buff ดินนี่โคตรช่วยเลย เฮ้ยธาตุน้ำคือธาตุน้ำนี่เอามาลดไฟก่อนเลยได้ไหมเดี๋ยวทีมงานไปดูก่อนนะว่าธาตุน้ำทำอะไรบ้าง ธาตุไฟทำให้เราเข้าสู่ร่างพยองใช่ไหมคะส่วนธาตุดินฮิวเลือดเรา แล้วก็ธาตุน้ำไหนดูสิ ฟื้นฟูกำลังภายในอย่างต่อเนื่องพูดเลยว่าไม่ต้องการ โอเคอันนี้ดีกว่าฟื้นฟูเลือดลมอย่างต่อเนื่อง เหมาะกับเรา <laughs> แต่คือบอสตีไอ้นี่มากเลยอะ คือตีแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะติดสถานะรัวๆดูดิเดี๋ยวล้มเดี๋ยวสตัน ทันแน่ชื่อหลุดเป็นไงล่ะชื่อหลุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไม่เหมาะเลยนะ <laughs> สำหรับดันนี้ชื่อหลุด โอ้โห ตามเก่ง โอเค โอเคค่ะดันนี้ขอเตือนเลยนะคะว่า skill ฝ่ามือ <laughs> ก้าวเอียงนะคะอย่านำมาใช้เลยเชียว บ้าบอ มี skill แต่กด ulti ไม่ได้ หนีไปเอา buff ก่อนแล้วกันสาหัสสากันมากอะ โหไฟลดแรงมาก ดูดิมัน <laughs> วางวงไฟในบัฟทีมงาน คนไม่รักจี อันนี้นะคะธาตุดินนะคะทำให้เราฟื้นฟูเลือดลมถ้าเกิดว่าธาตุไฟทำให้เราเข้าสู่ร่างพยองใช่ไหมคะแล้วก็ธาตุน้ำนะคะทำให้เราฟื้นฟู มานา กำลังภายในใช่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  โอเคเนี่ยได้รับสถานะร่างพยองนะคะแต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่ต้องการคืออันนี้นะคะ มันอีก2ธาตุใช่ป่ะ เดี๋ยวทีมงานต้องตีให้เลือดมันลดซะหน่อย น่าจะโผล่มาอีก2ธาตุ เนี่ยมาละ สีเขียว ธาตุไม้ โอ้โห ติด debuff โหดมาก โอเค ธาตุไม้นะคะ มีภูมิคุ้มกันต่อพลังทำลายบางส่วน ก็คือน่าจะลด damage ลงนะคะ ทีมงานว่าอันนี้เหมาะกับทีมงานที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอให้ธาตุสุดท้ายโผล่มาก่อนนะคะ แต่ทีมงานชอบเอฟเฟกต์ผีเสื้อมันจัง เนี่ย พวกตามธาตุอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย <laughs> แล้วคือมี skill อะแต่ใช้ ulti ไม่ได้อะโอเคธาตุสุดท้ายนะคะธาตุทองโผล่มาแล้ว เดี๋ยวเราเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีกระบี่ทองอะไรด้วยไม่รู้อะ น่าสนใจไม่น้อย ค่ายคนท่าโอ้เพิ่มอัตรา critical โชคดีนะมีการ์ด กระบี่ทองนี่ทำอะไรได้ ดูดซับพลังทำลาย 90% อย่าไปฝืนตีมันเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราตีบอสลดเลือดลดตามเปอร์เซ็นต์ของบอสนะคะ ก็คือจะกำเนิด buff ที่เป็นธาตุขึ้นมานะคะ ธาตุแรกนะคะ ธาตุดินมี พลังในการฟื้นฟูเลือดลมนะคะ ธาตุที่2ธาตุไฟนะคะ เพิ่มสถานะร่างพยองให้กับตัวเรานะคะ ส่วนธาตุที่3ธาตุน้ำ คือถ้าเกิดว่าเราได้ buff นี้มาแล้วจะเพิ่ม mana เรื่อยๆนะคะ mana หรือว่ากำลังภายในใช่ไหมที่ผู้เล่นเรียกกันเนาะ โอเคค่ะ ธาตุไม้นะคะจะเพิ่มอะไร อ๋อ ภูมิคุ้มกัน damage ก็คือทีมงานคาดว่าน่าจะได้รับ damage ลดลงพอดีเมื่อกี้ทีมงาน ดูไม่ค่อยถนัดนะคะ เพราะว่าโดนสกรรมอยู่ด้วย สุดท้ายนะคะ ธาตุทองนะคะ จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเรานะคะ เพื่อ ซึ่ง5ธาตุนี้มันจะมีส่วนช่วยเหลือในการที่ว่าให้เราตีบอสได้ใช่ไหม โอเคค่ะ อันนี้เป็นทดสอบ5สีแบบยากนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโคราฟิลกับทดสอบ5สีแบบง่ายเลยเนาะ ก็เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่เข้ามาลองกัน โอเค เดี๋ยวส่ง quest ก่อนเดี๋ยวลืม โอเคค่ะ วันนี้ก่อนจากกันไปนะคะ ทีมงานก็จะยังขอพูดประโยคเดิมๆนะคะ ใครเบื่อก็ต้องฟังนะคะ เพราะว่าเป็นการพูดประโยคเดิมด้วยความรักและเป็นห่วงจากทีมงานเกม9yinไทยแลนด์นะคะ นั่นก็คือขอให้ผู้เล่นดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยตอนนี้อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพร้อมกับPM 2.5 และการระบาดของโควิดระลอกใหม่นะคะ ทีมงานก็เป็นห่วงเป็นใยทุกคนเลย โอเค วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ